กองอำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
วันนี้ท่านมาในชุดผ้าไหมครูมุกจกดาวพันยานางโทนสีม่วงบานเย็นนะครับนุ่งโจงกระเบนชุดขุนด่านนักรบโบราณครับ
พร้อมกับภรรยาของท่านนะคะ
วันนี้ท่านมาในชุดผ้าไหมสีเหลือบเขียวนะครับทอไหมสีเข้มตัดเย็บโดยร้านเพชรสั้นผ้าไหมไทยแบบธรรมชาตินะครับปักตัวอักษร
กับ
S หมายถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาและยังหมายถึงแนวพระราชดำริแฟชั่นแห่งความยั่งยืนครับ
ค่ะซึ่งนางแบบที่เดินคู่กับท่านนั่นก็คือภริยาของท่านปลัดจังหวัดอุบลราชธานี นางจิมาพรโพธิ รองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะขอเสียง FC ท่านปลัดจังหวัดและท่านรองแม่บ้านมหาดไทยด้วยค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนายธีรพงษ์แก้วพมรนะคะมาพร้อมกับภริยาของท่านค่ะคือนางชยานิตแก้วพมรค่ะ
วันนี้มาในชุดผ้าไหมมัดหมี่เมืองอุบลแท้ลายของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนะครับส่วนภรรยาของท่านนะครับก็มาในชุดกระโปรงทวิตรอบตัวผ้าไหมกาบบัวลายนาคลอยขอสลับยกขิบสีฟ้าน้ำทะเลครับ
ค่ะซึ่งเป็นการขิดมับไหมมัดหมี่นะคะเป็นผ้าประจำจังหวัดอุบลราชธานีทอจากกลุ่มผ้าบ้านหนองบ่ออำเภอเมืองนะคะออกแบบชุดโดยตัวเองค่ะโดยคุณชยานิตนะคะ ท่านต่อไปค่ะท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนายเมธีพัฒนาการขอขอบพระคุณท่านกนกรโพสีพัฒนาการจังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณทวันรัตน์สิงห์จันกาสวมผ้าไหมสรงไหมแท้หางกระรอกครับ ที่ทอโดยช่างทอเมืองอุบลราชธานีนะครับนำมาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อให้ชุดสวยงาม
และท่านต่อมาค่ะ นายวรวิทย์กานิกาโสภาพันธ์ภรรยาของท่านนะคะซึ่งวันนี้ท่านผู้บริหารสำนักงานเขต
มาคู่ต่อไปครับ
ค่ะคู่ต่อไปนะคะว่าที่ร้อยตรีกีรติคุณผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาพร้อมกับนางสาวฉันทลักษณ์ศรีผาผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ
โดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีมาในชุดผ้าไหมสีม่วงครับ
ค่ะ
ส่วนสุภาพสตรีนั้นมาในชุดผ้าถุงกาบบัวโทนสีชมพูเหลือบฟ้าอ่อน เสื้อแขนกระบอกห่มมาในชุดผ้าถุงกาบบัวโทนสีชมพูเหลือบฟ้าอ่อน เสื้อแขนกระบอกห่มสบายอัน
มาอยู่ด้านหลังนะคะน้องฝ้ายบอกนะคะ ถ้าแซ่บขนาดนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ให้กับบอสนุชนะคะให้กับ หมูยอนะคะ หญิงนะคะก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณสวัสดิ์แล้วก็ที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะขออนุญาตนำเรียน จังหวัดอุบลราชธานีท่านได้เดินออกมาให้
มากๆตั้งแต่ชุดแรกแล้ว
FC ก็เยอะจริงๆ
โห ช่อดอกไม้ไม่รู้จะเอากลับบ้านไหวหรือเปล่านะฮะช่อดอกไม้เยอะมาก ผมตื่นเต้น และคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะตื่นเต้นเช่นเดียวกันนะฮะ